1-1เอาไหมล่ะเอา1-1ไหมล่ะเอามาดิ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  มาดิไม่ได้เสียวายแล้วมาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิครับขี้หลังครับกระจอก เฮ้ยมึงเรียกทำไมล่ะ <laughs> มึงชอบคุยอะไร ขี้แขนเนี่ยเด็กขี้แขนเด็กขี้แขน ไอเด็กขี้แขนเนี่ยเด็กขี้แขน คุยอะไรสัตว์กระจอกไอ้โง่ เป็นคุยอะไรกระจอกโดนกูสองคุยอะไร เหี้ยวะน่ะ เบี้ยวชุบเบี้ยวชุบ คุยอะไรยี่เลยพี่โง่
Yeah, ตบเม็ดแซมแลมอยู่ในโพสต์แต่มึงทักมาขอโทษกูในแชท
คุยอะไรกระจอก
จิกกี้อยากจะเป็นจิกโก้เพลงมึงทุก track มีแต่โมบอย you so cap ไอเด็กเฮียเด็กกระโปงเด็กกะโหลกเด็กกะลาตบเม็ดก็ต้องหลุดเป็นธรรมดาเด็กปั้นเด็กไข่เด็กจังเด็กไลทีเจเด็กหน้าหีบอกให้พี่มันเก็บไปเด็กเสเพเด็กเกเรเด็กเนรคุณเด็กเฮียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญคุณเด็กมั่วเด็กซั่วเด็กหลุดเด็กรั่วเม็ดยาวหรือเมื่อไหร่โพสต์ด่าคนอื่นไปทั่วมึงรั่วมาใช่ไหมเดี๋ยวกูหาอะไรเข้าไปอุดเมาเม็ด
คุยอะไรสัตว์
อัดเพลงยังสะดุดไลฟ์สะดุดพอดเคหน้าเบ้ตัวกระตุกมึงใจจับใครไปโยนทะเลเย็ดแม่กูจะหลุดยืมน้องกู20,000เอาไปเฟลกใน MV โคตรจะเท่แต่ไม่มีแดกก่อนเขาแดกมาเป็นปีบอกว่า
คุยอะไรกระจอกไอ้สัตว์
เพลงกูทำให้มึงฟรีๆรวยเหมือนเดิมเฮียอะไรขโมยแก้วน้ำมาลีมึงมาบ้านพวกกูทำไมวันนั้นพวกกูน่ะออกไปทัวร์เพื่อนกูถึงใน5 นาทีแต่ไม่เห็นหมามันเลยสักตัวถ้าเป็นเก่าในอินเทอร์เน็ตกูรู้ว่าเอาจริงๆมึงกลัวยังยืนยันคำเดิมว่าถ้ากูเจอกูเอามึงชัวร์มึงเดินตามเส้นทางพ่อเดินตามรอยเท้าพ่อกูทำนายเลยไม่นานเดี๋ยวก็ตายไปตามพ่อตัวตลกของวงการกูมอบให้เลยสามนอหนูนาหนูบ้านเหม็นสาบไอ้หนูท่อหาตังค์จะเพลงไม่ได้มึงเลยไปขอทานโดนเนเมียวเมียวเฮียอะไร
คุยอะไรกระจอกตายสองดีเหี้ยโง่ไอ้สัตว์คุยอะไรตรงกลางกูคุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
คนละเกตคนละเวอยู่กันคนละเวเดินกันคนละทาง
คุยอะไรแหกปากคุยอะไรสัตว์ไม้ตาดีเด็กเหี้ยคุยอะไรอะ
กูและวิวเยอะมึงคงพูดชื่อกูไปอีกนานกูไม่กลัวกันหรอกพี่กูคิดบัญชีเหมือนยมบาลเด็กเฮียเด็กกระโปรงเด็กกะโหลกเด็กกะลาตกเม็ดก็ต้องหลุดเป็นธรรมดาก
ระจอกไอ้สัตว์
ใครเด็กจังเด็กไลทีเจเด็กหน้าหีบอกให้พี่มันเก็บไปเด็กเสเพเด็กเกเรเด็กเนรคุณเด็กเฮียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญ
กระจอกไอ้น้อง
เด็กหลุดเด็กรั่ว
คุยอะไรกระจอก
โพสต์ด่าคนอื่นไปทั่วไอเด็กเฮียเด็กกระโปรงเด็กกะโหลกเด็กกะลาตบเม็ดก็ต้องหลุดเป็นธรรมดา
ไปก่อนเลยมึงนะน้อง
ปั้นเด็กใคร
ปานประมาชิโกไอ้สัตว์กระจอก
เจเด็กหน้าหีบอกให้พี่มันเก็บไปเด็กเสเพเด็กเกเรเด็กเนรคุณเด็กเฮียทรพีไม่รู้จักหรอกบุญคุณ
กระจอกไอ้เหี้ยแทงสั้น
เด็กหลุดเด็กรั่วเม็ดยาว
อ้าวโทษอ้าวตายสอง มึงเกิดมาที่หัวแดงไอ้สัตว์มาดิ
เหี้ยอะไรมึงไงวะ
อะไรเสียงสู้ควายมึงเอ๋อปะเนี่ยมึงเอ๋อปะเนี่ยมึงเอ๋อไปควาย
เอาศพมาวางไว้นี่
ควายยี่เลยพี่ควายเกิดมาก็ตายมึงไงงู